ความก้าวหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือ ช่วงลพบุรี-ปากน้ำโพ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ผู้รับจ้างกิจการร่วมค้า UNSH และบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัด มหาชน ความก้าวหน้าสะสม 69.28% แผนงานสะสม 76.10% ช้ากว่าแผนงาน 6.82% สัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคปากน้ำโพ ผู้รับจ้างบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัด มหาชน ความก้าวหน้าสะสม 71.33% แผนงานสะสม 92.72% ช้ากว่าแผนงาน 21.39% สัญญาที่ 3 งานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม ผู้รับจ้างกิจการร่วมค้า BTUN ความก้าวหน้าสะสม 14.51% แผนงานสะสม 77.14% ช้ากว่าแผนงาน 62.63%
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ